คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมานำเสนอวิธีการใช้งานในส่วนของ User นะครับ ส่วนของ User นะครับ ถ้าเป็นในตัว example นะครับ จะมี example project กับ example expert นะครับ ถ้าตัว expert จะเป็นตัวสมัคร แล้วก็ยืนยันผ่านอีเมลนะครับ ถ้าเป็นตัว example project นะครับ จะเป็นตัวที่แอดมินเป็นคนจัดการเรื่อง User หมดเลยนะครับ ในส่วนของ User ดูในคู่มือนะครับในข้อที่ สิบสอง นะครับ ตั้งแต่ข้อที่ สิบสอง เป็นต้นไปจะอยู่ในเวอร์ชันที่ ศูนย์จุดหก นะครับ เวอร์ชัน Pro นะครับ User เบื้องต้นที่ระบบสร้างไว้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม User นะครับ มี Admin หนึ่ง แล้วก็ User สอง นะครับ เราใช้รหัสของ Admin เข้าใช้งานนะครับ คลิกที่ User แล้วก็ Login นะครับ เป็น Admin รหัสผ่านนะครับ ตามในคู่มือนะครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูที่เราทำในเวิร์กช็อปต่างๆนะครับนะครับในตามเวิร์กช็อปในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่มือด้านซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ User นะครับ จัดการในที่เมนูด้านขวานี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลสมาชิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอดมินนะครับ อันนี้เป็นเป็นการจัดการข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนของแอดมินจะมีเมนูด้านซ้ายนี่ครับ เมนูจัดการข้อมูลสมาชิก ก็จะแสดงรหัสของสมาชิกทั้งหมดนะครับ มีการแสดงในส่วนของฝ่ายด้วยนะครับ ในส่วนของฝ่ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำหน้าที่จัดการนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มโดยตรงในฐานข้อมูล Department ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มผู้ใช้ใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไป ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ เราก็กำหนดได้นะครับ ว่าจะใช้รหัสอะไรนะครับ หรือถ้าเราต้องการสร้าง User จำนวนมากนะครับ เราก็นำเข้าโดยตรงนะครับนำเข้าโดยตรงในฐานข้อมูลได้เลยนะครับ โดยการ Copy ตัว User หนึ่งนะครับ หรือว่า Copy รหัส demo นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ที่ที่เราจะใช้เป็นตัวต้นฉบับแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ User นะครับ แล้วรหัสผ่านก็ใช้ให้เหมือนกันทั้งหมด แล้วก็แจ้งให้ทุกคนเปลี่ยนรหัสผ่านหลังจากที่ล็อกอินมาแล้วนะครับ ที่เมนูข้อมูลสมาชิกนะครับ ส่วนการนำเข้าฐานข้อมูลนะครับ ก็จะมีอยู่ใน เอฟ คิว เอ นะครับ ตรงนี้ จะเป็นวิธีการใช้ตัว import นะครับ import ด้วย จะใช้ตัว PHP MyAdmin ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ตัว HeidiSQL นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมได้ใส่ไว้ในตรงนี้หรือเปล่า อ่ะไม่ได้ทำไว้นะครับ แต่ว่า Import ทั่วไปนะครับ เหมือนการอัพปกติเดี๋ยวผมจะลองค้นดูนะครับ น่าจะยังอยู่ใน ในบล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ วิธีการ Import ก็เข้ามาค้นในหน้าคู่มือก็ได้นะครับ ค้นหาแล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิธีการ Import นะครับ เราเลือกฐานข้อมูลนะครับ เลือกอ่า run เอส คิว แอล file นะครับ ตรงนี้นอกจาก run เอส คิว แอล file นะครับ ตอนที่เรา run เราสามารถที่จะใช้ตัว import อ่าในเมนู Tool นะครับ เมนู Tool แล้วก็เป็น import ซี เอส วี นะครับ เราเราทำ Excel เสร็จเราเซฟเป็น ซี เอส วี แล้วก็ import ที่เมนู Tool นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ ซี เอส วี นี่เป็น เอส คิว แอล แต่หลักการก็ใช้โปรแกรมตัวนี้ก็คล้ายๆกันโอเคครับ เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ หน้าจัดการก็จะอยู่ที่เมนูนี้นะครับ